วันนี้จะโมสวิทชิ่งตัวนี้ครับ ห้าสิบ แอมป์ จะใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ ซึ่งผมสั่งมาสองตัว หรือออกแล้วหนึ่งตัวนี่ครับ ก็อันดับแรกเท่าที่ดูนะครับ ก็จะเปลี่ยนค่า R shunt ที่มันตัดเมื่อ overload นะครับ คือโหลดเยอะเกิน over current กระแสเกินนะครับ ก็ R shunt ซึ่งมันจะมีเนี่ยไฟสำรวจครับ สองเส้นมาที่ขา ไอ ซี สำรวจแรงดันที่ตกคร่อม R shunt สองเส้นนี้จะมาเปลี่ยนค่า R หรือไม่ก็เพิ่มค่า R shunt นี่ครับ R ตัวนี้ และก็ที่น่าจะทำก็คือเดินขดลวดต่างๆ ให้มันหนาขึ้นถึงแม้เขาจะไล่ตะกั่วมาแล้วนะครับ แต่มันก็เดินได้ไม่เต็มที่เหมือนทองแดง จะเสริมทองแดงขูดทองแดงมาบัดกรีเสริม เปลี่ยน MOSFET เป็นแอมป์สูงขึ้นจาก ยี่สิบ